รีซเจมส์ผิดหวังหลังถูกดรอปในเกมชิงแชมป์ยุโรป เมื่อรีซเจมส์กัปตันเชลซีเปิดใจยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังอย่างมากหลังถูกเอนโซมาเรสกาตัดสินใจไม่ส่งเขาลงเป็นตัวจริง โดยกุนซือชาวอิตาเลียนเลือกมาโลกุตโตลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทน ในครึ่งแรกกุตโตทำผลงานได้น่าผิดหวัง ส่งผลให้เชลซีตามหลัง 0-1 ในครึ่งแรก มาเรสกาจึงตัดสินใจส่งเจมส์ลงในช่วงพักครึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลให้เกมพลิกโฉมอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เมื่อรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมชิงชนะเลิศ เจมส์ให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ผมอยากลงเล่นทุกเกม แต่มันเป็นการตัดสินใจของผู้จัดการทีม เมื่อเขาตัดสินใจแล้ว ผมต้องก้าวต่อไปและยอมรับมัน และพร้อมเมื่อทีมต้องการผม หลังเจมส์ลงสนาม เชลซีสามารถพลิกกลับมาเอาชนะเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์ 4-1 คว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นสโมสรแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ทั้ง 3 รายการของยุโรป ได้แก่คอนเฟอเรนซ์ลีก ยูโรปาลีก และแชมเปี้ยนลีก ทางด้านลีวายโควิลที่ถูกส่งลงสนามในช่วงหลังกล่าวว่า การเป็นสโมสรแรกที่ชนะทุกรายการที่เป็นไปได้ แสดงให้เห็นว่ามันมีความหมายกับแฟนๆ มากแค่ไหน ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล